เราจะทวนพร้อมกันนะครับอันนี้บนจอนะฮะเราไปอ่านพร้อมกันเลยนะครับตัวแรกอ่านว่า คะสะนะครับตัวต่อไป สุชินะครับอันต่อไป อะเซนะฮะตัวอะกับตัวเซนะครับอันต่อไป อุชินะครับอุชิโอเคสี่ตัวนี้ครับอ่านว่าคะสะนะครับสุชิ อะเซแล้วก็อุชินะครับตัวนี้สุชิที่เราเคยกินนะฮะที่เป็นตัวข้าวปั้นที่เราเคยกินกันก็คือซูชินั่นเองนะครับต่อไปก็ชิโอชิโอนะครับชิโอโซ โคครับผมตัวนี้ตัวโคนะครับโซโค ต่อไปซุกินะครับซุกินะครับแล้วก็ชิกะ นะครับชิโอโซโคซุกิแล้วก็ชิกะนะครับทบทวนกันเอาละเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับจะเป็นตัวของแถวเทกันแล้วนะฮะแถวเทกันแล้วเริ่มต้นเลย ตัวแรกครับ คืออะไรครับตัวแรก ตัวนี้คือตัวเทนั่นเองตัวเทนะครับเท เท เท เทนะครับต่อไปซื้อตัวซื้อแล้วก็ตัวกินะครับตัวซื้อกิ ซื้อ กิเดี๋ยวเอาใหม่เขียนใหม่หนึ่งซื้อแล้วก็ตัว กินะครับ ซื้อ ขีดสองอันแล้วก็กิ ต่อไป คุ จินะครับ คุ เดี๋ยวเขียนดีๆ คุ นะครับคุจะเป็นตัวคล้ายๆกับเครื่องหมายน้อยกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็จิขีดออกมาแล้วก็โค้งอย่างนี้ คุ จินะครับต่อไปโอโออะไรครับโอโตนะครับโอโตตัวโทนั่นเองตัวโททีโอนั่นเองตัวโทนะครับ โอเค แถวต่อไปอีก3ตัวครับ อันนี้ตัวอะไรจำได้ไหมตัว Z กับตัว C อ่านว่าโซครับผมตัวโซ โซโตนะครับตัวนี้อ่านว่าโซโตนะครับโซโตเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ โซโตนะครับเราไปดูกันโซอย่างนี้แล้วก็โตนะครับอาจจะเขียนไม่สวยนะฮะโซ แล้วก็โตนะครับผม ตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปคือตัวนี้อ่านว่าทะซื้อนะครับทะซื้อ นะครับตัวต่อไปคือทะซื้อนั่นเอง ตัวต่อไปอ่านว่า ทะ นะครับทะก็คือคล้ายๆเขียนตัวทีแล้วก็สระอะนะฮะทะแล้วก็ซื้อ ก็เป็นทะ แล้วก็ซื้อนะครับต่อไปทะ อิ แล้วก็โคเห็นไหมครับอีกับโคก็คล้ายๆกันนะฮะอีกับโคจะคล้ายๆกันระวังสับสนนะฮะอีกับโคจะคล้ายๆกันนะครับกลายเป็นทะ อี โคนั่นเองทะ อี โคนั่นเองนะครับตอนนี้เรายังไม่ต้องรู้ความหมายของคำภาษาญี่ปุ่นนะฮะให้อ่านออกก่อนนะครับสำหรับตัว Hiragana นั่นเองนะครับ โอเค2แถวสุดท้ายครับเรามาเรียน2แถวสุดท้ายก่อนจะไป หัวข้อต่อไปนะครับตอนนี้ตัวแรกครับซื้ออะไร ซื้อ คุเอะ นะครับซื้อคุเอะถ้าลืมนะครับก็มาดูกันนี่คือซื้อนะครับแล้วก็ตัวคุก็คือ K U ใช่ไหมฮะ K U ก็ซื้อคุ แล้วก็เอะคือตัวนี้นั่นเองเอะก็คือตัว E นั่นเองซื้อคุเอะนะครับ ซื้อ ซึคุเอะนะครับ อันนี้อาจจะเขียนไม่สวยนะครับ แนะนำว่าเวลาคนเริ่มต้นเขียนนะครับ ให้ไปเขียนในสมุดก่อนนะฮะ จะได้ชินมือนะครับผม ตอนนี้เราเขียนใน iPad หรือว่าเขียนในคอมเนี่ยมันจะยากนะครับ ต่อไป โอ อะไรครับ โอโตโคนะฮะโอโตแล้วก็โตโค โอโตแล้วก็โคนะครับ โอโตแล้วก็โคนั่นเอง โอเคนะฮะ ใครจำไม่ได้ลองไปทบทวนก่อนนะครับสำหรับตัว 4 แถวตรงนี้ที่เราเรียนกันไปแล้วนะฮะ ต่อไป 4 คำสุดท้ายครับ จิ ชิ จิ คา เทสึคุณไหมฮะ จิคาเทสึนะครับผม จิ คา เทสึนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวชิ ตัวชินี่ chi ตัวชิ กะก็คือตัวนี้กะคือตัวนี้กะ แล้วก็เท เทคือตัวไหน เทก็คือ te ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเทตัวนี้ แล้วก็สึก็คือตัวนี้ ชิกะเทสึก็คือตัวนี้ครับ จิกะเทสึนั่นเอง โอเคไหมฮะ เราเรียนไปแล้ว 10 คำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นการทบทวนเรื่องอะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุ เค โก แล้วก็ さ し す せ そ นะครับผม